การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายขี้สงสัยคนหนึ่งชื่อต้นกล้า เขาเป็นเด็กประเภทที่ตื่นขึ้นมาทุกวัน พร้อมกับคำถามว่าทำไม เขารักที่จะสำรวจ สังเกตและสงสัยเกี่ยวกับโลกรอบตัวเขา เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยที่อยู่ในระหว่างการฝึกฝน ในบ่ายวันที่แดดสดใส ต้นกล้าเดินเล่นอยู่ในสวนหลังบ้านของเขา แล้วก็มีบางอย่างสะดุดตา กบตัวน้อยกระโดดออกมาจากสระน้ำไปบนก้อนหิน ขณะที่มันอาบแดดผิวของมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มขึ้น หือ แปลกจัง ทำไมกบถึงเปลี่ยนสี ต้นกล้าพึมพำกับตัวเอง เขาย่อตัวลงข้างกบขมวดคิ้วพยายามคิดหาคำตอบ ทันใดนั้นสมาร์ทวอทช์มหัศจรรย์ของเขาก็ส่งเสียงบีบ หน้าจอสว่างขึ้นด้วยสีสันที่หมุนวน ก่อนที่ต้นกล้าจะเอ่ยคำใดออกมาอีก วูบ เขาก็ถูกพัดพาไปยังสถานที่อัศจรรย์ที่สุดที่เขาเคยเห็นมา ดินแดนมหัศจรรย์ที่มีชื่อว่า Science Land ทุ่งหญ้าดูเหมือนจะเปล่งแสงระยิบระยับด้วยตัวเลขและสัญลักษณ์ ขณะที่ขุนเขาเบื้องไกลส่องประกายด้วยพลังงานในนิทานดินแดนแห่งนี้ การสังเกตการตั้งคำถาม และการทดลองคือกุญแจสำคัญในการไขความลับทั้งมวล ต้นกล้าพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ต่อหน้าศาสตราจารย์ท่าทางประหลาด ผมขาว ยุ่งเหยิงและใส่แว่นกลมโต ท่านคือศาสตราจารย์คิดแหลมนั่นเอง ศาสตราจารย์ยกหมวกขึ้นเล็กน้อยแล้ว กล่าวว่า ยินดีต้อนรับนะ ต้นกล้า เจ้ามาถึงที่ที่เหมาะสมที่สุดแล้ว Science Land สถานที่ที่ทุกปัญหาจะถูกไขด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ดวงตาของต้นกล้าเบิกกว้างด้วยความตื่นตะลึง ต้นกล้าถามด้วยความสงสัยว่า กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เหรอ นั่นมันคืออะไรเหรอครับ ศาสตราจารย์คิดแหลมตอบด้วยรอยยิ้มว่า มันคือวิธีที่นักวิทยาศาสตร์อย่างฉัน และในไม่ช้าก็รวมถึงเธอด้วย ใช้ค้นหาความรู้เกี่ยวกับโลกใบนี้ มาสิ เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูเอง เขาว่าพลางส่งสายตาเป็นประกายวิบวับ ขั้นตอนแรกคือ การสังเกต ศาสตราจารย์คิดแหลมเอ่ยขึ้น เธอสังเกตเห็นอะไรบ้าง ก่อนจะมาถึงที่นี่ ต้นกล้าอุทานขึ้นว่า เออ ผมเห็นกบตัวหนึ่งกระโดดออกไปกลางแดด แล้วผิวของมันก็ดูเข้มขึ้นทันทีเลยครับ <laughs> ศาสตราจารย์คิดแหลม พยักหน้าอย่างพอใจแล้วพูดต่อว่า ดีมาก ตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่สองแล้ว การตั้งคำถาม เธออยากรู้เรื่องอะไรจากสิ่งที่เห็นบ้างละ ต้นกล้าตอบว่า ทำไมกบถึงเปลี่ยนสีเมื่อมันอยู่กลางแสงแดดล่ะครับ ศาสตราจารย์คิดแหลมพยักหน้าอย่างชื่นชม ยิ้มกว้างกับความอยากรู้อยากเห็นของต้นกล้า ยอดเยี่ยม ขั้นตอนที่ สาม คือการตั้งสมมติฐาน คือการคาดเดาโดยมีเหตุผลรองรับ แล้วเธอละคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต้นกล้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตั้งสมมติฐานว่า บางทีแสงแดดอาจทำให้กบเปลี่ยนสีเพื่อปรับอุณหภูมิร่างกายก็ได้นะ ศาสตราจารย์คิดแหลมกล่าวว่าเป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมมาก ต่อไปคือขั้นตอนที่ สี่ การทดลองเพื่อทดสอบสมมติฐานของเธอ เราไปที่ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์กันเถอะ ภายในห้องแลบที่เรืองแสง พวกเขาวางกบตัวหนึ่งไว้ใต้แสงแดด และอีกตัวหนึ่งไว้ที่ไม่มีแสงส่องถึง ต้นกล้าใช้แว่นตาพิเศษสังเกตการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง อย่างละเอียด พร้อมทั้งจดบันทึกไว้ เหมือนนักวิทยาศาสตร์ ตัวจริง ขั้นตอนที่ ห้า คือการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆเอ่อ กบที่อาบแดดมีสีตัวเข้มขึ้น ส่วนกบที่อยู่ในร่มกลับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย งั้นขั้นตอนที่ หก ก็คือการสรุปผลใช่ไหมครับ งั้นเธอละคิดว่ายังไง ศาสตราจารย์พูดพลางยิ้มกว้าง ต้นกล้ายิ้มกว้างแล้วตอบว่า แสงแดดทำให้ผิวของกบเปลี่ยนสีได้ สมมติฐานของฉันถูกต้องเลย ศาสตราจารย์คิดแหลมปรบมือด้วยความยินดี ยอดเยี่ยมมากต้นกล้า เธอใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างถูกต้องทุกขั้นตอน ยอดเยี่ยมมาก ต้นกล้า ตอนนี้เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวจริงแล้วนะ ทันใดนั้นนาฬิกาวิเศษบนข้อมือต้นกล้าก็ส่งเสียง ปี๊บ ปี๊บ เป็นสัญญาณเตือนว่าถึงเวลากลับบ้านแล้วกระเซอขณะที่แสงวาบหมุนวนพาเขากลับบ้าน ต้นกล้ารู้สึกเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น พร้อมแล้วที่จะออกไปสำรวจโลกกว้าง และไขความลับต่างๆด้วย กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เขาเรียนรู้มา จากวันนั้นเป็นต้นมา ต้นกล้าไม่ได้แค่ตั้งคำถามว่าทำไมอีกต่อไป เขาเริ่มลงมือสำรวจ ทดลอง และค้นพบสิ่งใหม่ๆ ด้วยหัวใจของนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย ที่เต็มไปด้วยความอยากรู้ และพร้อมเสมอสำหรับการผจญภัยครั้งต่อไป จบตอน หรืออาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวอีกมากมายที่รอเขาอยู่ แล้วพบกันใหม่ในการผจญภัยครั้งต่อไปนะครับ